สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว FC น้องไรอัลกาจบัณฑิต วันนี้แอดมินมีภาพบรรยากาศความน่ารักสดใสของ3หนุ่ม rsf ไรอัลซันฟอร์มที่ TikTok ยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้โพสต์ไว้ เป็นภาพบรรยากาศความน่ารักสนุกสนานอบอุ่น ที่3หนุ่ม rsf ไรอัลซันฟอร์มมาสร้างความสนุกสนานให้การต้อนรับพี่ๆน้องๆที่มา audition ไมค์ทองคำ3วัยที่ Workpoint Studio บรรยากาศจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
พี่ถามคนประกวดกับแม่
เราก็เหนื่อยเลยไม่ได้ออกงานนาน
ใช่
ครับ ฝั่งนี้จะร้องได้ชัดมากเลย
ใช่ครับ
ลูกทุ่งเลขท้ายชอบท่อนแจ่มมากเพลงนี้คงไม่ได้ร้องนานร้องจ่องจ่อง
ใช่
แปลงเนื้อ เพลงอะไรรู้ไหมครับ โอ้แถบซ้ายยังพอช่วยชีวิตเราได้
ใช่
ช็อต feel นะครับ
อะไรนะ
อะไร
ขอท่าเต้นด้วย
ผมจะมาเต้นด้วย
อ๋อช็อต feel แน่พี่
รวยๆปังๆไหมฮะ
ด้วย
โอ้ยรสนิยมดีมากผมชอบ ใช่ครับ
คู่แข่งตัวตึงเยาวราช
เพลงนี้ไม่ธรรมดา ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนละท่าคนละท่า
อาการอยากจะเที่ยวเที่ยวกันวันคืนนี้มันต้องจัดไป ถึงชิงช้าสวรรค์รถไปทางทางเรื่องไปน้ำทางจอใหญ่ ใครก็พอไปกัน เราลองไปชวนชวนกัน
รีบโทรหาน้องแต่แม่โดยที่จะพูดคืนนี้สิ เธอไม่ว่าง ธุระไม่เป็นไรเราก็ไปเที่ยวกันไป ไม่มาอยู่ไม่มา น้องคงคู่กับใคร ชอบอยู่ตรงกลางดวงใจ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย